ของ Gossip Star บันเทิงนะคะวันนี้อยู่กับญี่ปุ่นนภัสค่ะข่าวแรกนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปนะคะของนักแสดงสาวพี่แตงโมภัทรธิดาที่เสียชีวิตนะคะจากการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและทันทีที่เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงทราบข่าวต่างก็โพสต์แสดงความอาลัยรักผ่านโซเชียลค่ะ นับเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะหลังนักแสดงสาวพี่แตงโมภัทรธิดาประสบเหตุพลัดตกเรือ กลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์และล่าสุดค่ะวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ได้เจอร่างของพี่แตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเหล่าเพื่อนศิลปินและคนบันเทิงมากมายต่างร่วมกันโพสต์ภาพแสดงความอาลัยกับการจากไปในครั้งนี้ทั้งนักร้องซูเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตที่ได้โพสต์ภาพคู่กับพี่แตงโมและข้อความว่าขอให้ขวัญของน้องโมคืนกลับมาและเดินทางสู่สุคติครับนักแสดงสาวค่ะอย่างพี่นุ่นวรนุชที่เคยร่วมงานกับพี่แตงโมในละครกาสานาคาก็ได้โพสต์คลิปละครพร้อมกับข้อความหลับให้สบายนะน้องรัก นักแสดงสาวค่ะอย่างพี่ชมพู่อารยาที่ได้โพสต์ภาพหัวใจสีขาวและภาพที่ได้ร่วมถ่ายกับพี่แตงโมพร้อมข้อความภาษาอังกฤษที่ขอให้เธอจากไปอย่างสงบ ผู้จัดการดาราคนดังค่ะอย่างพี่เอสุภชัยได้โพสต์ภาพที่พี่แตงโมไปร่วมงานวันเกิดเมื่อปลายปีที่แล้วพร้อมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอให้พี่โมหลับให้สบายไม่เจ็บไม่ปวด ขณะที่พี่พจน์อานนท์ค่ะได้โพสต์อะไรพร้อมข้อความเราสองเท่านั้นที่รู้ว่าเราไม่เคยทะเลาะกันไปอยู่บนสวรรค์เป็นนางฟ้านะน้องนะอยู่ในอ้อมกอดของพระผู้เป็นเจ้าพระเอกหนุ่มค่ะอย่างพี่วีวีรภาพที่ได้โพสต์ภาพคู่และขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดีพร้อมเผยความประทับใจที่เคยร่วมงานกันเช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มอย่างพี่นิววงศกรที่ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับข้อความหลับให้สบายครับน้องและยังมีนางเอกสาวค่ะอย่างพี่ขวัญอุสามณีพี่เมพิชชนาธน้องใบเฟิร์นพิมชนกพี่เป้ยปานวาดพี่พิงกี้สาวิกาและอีกหลายคนเรียกว่าทั้งวงการบันเทิงก็ว่าได้ที่รักและอาลัยและขอเก็บความทรงจำที่ดีของพี่แตงโมภัทรธิดาเอาไว้ สำหรับพี่แตงโมภัทรธิดาค่ะปัจจุบันอายุ 37 ปีโลดแล่นในวงการบันเทิงมา 22 ปีเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อปี 2545 จากนั้นได้ประกวดเวที Miss Teen Thailand ปี 2002 ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ต่อมาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 สร้างชื่อจากละครเรื่องแรกคือเบญจาคีตาความรักและในปี 2557 ได้ยกเลิกสัญญามาเป็นนักแสดงอิสระ พี่โมได้รับฉายาว่าแมว9ชีวิตเพราะชีวิตของเธอเคยผ่านความเป็นความตายมาหลายต่อหลายครั้งทั้งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 2550 โดยเหตุเกิดหลังถ่ายละครเสร็จและเดินทางกลับบ้านซึ่งทำให้เธอได้รับบาดเจ็บสาหัสจนทำให้ต้องศัลยกรรมใบหน้าใหม่และพักฟื้นนานกว่า 2 เดือนก่อนออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่ออีกครั้ง ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2558 พี่โมได้กินยานอนหลับเกินขนาดจนร่างกายรับไม่ไหวและเกิดอาการทรุดหนักจากปัญหาโรคซึมเศร้าเนื่องจากเป็นช่วงที่ชีวิตพบเจอปัญหาต่างๆมากมายจนรับไม่ไหวจึงทำให้คิดสั้น ทั้งนี้ค่ะพี่โมเพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตและเข้ารับปริญญาเมื่อวันที่ 23 มกราคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมาโดยกำลังศึกษาปริญญาโทในสาขาเดิม ทาง Gossip Star บันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปและขอให้พี่สาวคนเก่งคนสวยคนนี้ได้มีรอยยิ้มและไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ